งานวิจัยที่ผมทำอยู่เนี่ยเป็นงานวิจัยที่ตอบโจทย์มี culture shock อยู่บ้าง ก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาไปแล้วก็จะได้ให้โอกาสกับลูกศิษย์ต่อๆไปด้วย อย่างที่ผมได้รับโอกาสมา
สจลของเรามีนักวิจัยที่มีศักยภาพสูงมากๆ
คณะวิศวกรรมศาสตร์มีนักวิจัยชั้นแนวหน้าของโลกและของประเทศรายการ INNOTALK จะนำทุกสิ่งของคณะวิศวกรรมศาสตร์มาพูดคุยกับทุกคน เพื่อให้รู้ว่ากว่าจะเป็นนักวิจัยระดับโลกและระดับชาติต้องดำเนินการชีวิตอย่างไร
ก็จริงๆตอนที่ <coughs> จบทำงานใหม่ๆเนี่ยนะครับ ตอนนั้นก็ยังยังไม่ได้ไปเรียนต่อเนาะ ก็เราก็ได้มีโอกาสได้สอนได้เป็นติวเตอร์นะครับ เพื่อนๆแล้วก็น้องๆที่ที่เรียนอยู่ เราก็รู้สึกว่าเออเราชอบนะครับ เพราะว่า เราเราได้ทำให้ คนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหานะครับ สามารถที่จะ แก้ปัญหาได้แล้วก็ประสบความสำเร็จในการประกอบอาชีพเมื่อเขาจบการศึกษาไป เพราะฉะนั้นตอนกลับมาเป็นอาจารย์เนี่ย ช่วงนั้นเนื่องจากว่าลักษณะของทุนที่ให้เนี่ยมันเป็นทุนที่เป็น research นะครับ ก็คือ ไปเข้าไปเรียนเนี่ยก็คือต้องไปอยู่ในห้องแลบวิจัยเลยนะครับ ห้องแลบวิจัยเนี่ย ในในต่างประเทศที่ที่มีโอกาสได้เข้าไปเนี่ยก็จะมีนักวิจัยทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องอยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ บรรยากาศก็ สนุกสนานก็คือเราทำงานด้วยแล้วเราก็แบบมีสัมพันธภาพที่ดีด้วย ก็ยังเป็นที่อะไรที่เราก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัวขึ้นมา ค่อยๆ สร้างนักศึกษาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก ค่อยๆจบออกไปนะครับ แล้วเราก็เห็นถึงความก้าวหน้าเจริญก้าวหน้าของเขานะก็เลยเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้สามารถทำวิจัย เรื่อยมาได้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่างานวิจัยที่ ที่เราทำอยู่เนี่ยเรารู้สึกว่าเอ้ยมันมี impact ต่ออุตสาหกรรมจริงๆนะครับ ก็ มีโอกาสได้ไปร่วม <coughs> งานกับพี่ๆที่อยู่ในวงการวิชาชีพ นะครับ แล้วก็ก็ได้ ข้อมูลในการทำวิจัยกลับมา ซึ่งก็จะทำให้ เราได้โจทย์วิจัยแล้วก็ได้ทุนสนับสนุน ที่ ทำให้งานวิจัยเนี่ยมันมันมันก้าวหน้าแล้วก็มีงบในการสร้างห้องแลบใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้ จริงๆงานวิจัยที่ผมทำอยู่เนี่ยมันก็เป็นงานวิจัยที่ตอบโจทย์นะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรื่องของโลกร้อนเรื่องของ carbon neutrality เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ ห้องแลบที่ผมทำอยู่เนี่ยก็เป็นห้องแลบที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับ การใช้เชื้อเพลิงชีวมวลในเตาเผาระดับอุตสาหกรรมนะครับ ก็จะเป็น ชีวมวลสำหรับเช่นเรื่องของหม้อน้ำ boiler นะครับหรือระบบให้ความร้อนในระดับอุตสาหกรรมอย่างนี้นะครับ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีการ เผาไหม้ในลักษณะที่ว่าบดเป็นผงเชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิงเนี่ยชีวมวลที่มาเนี่ยจะบดเป็นผง แล้วก็เผาไหม้เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดแล้วก็มีมลพิษต่ำสามารถตอบสนองต่อการใช้พลังงานแบบหลีเร่งได้ ตามอย่างทันใจนะครับซึ่งซึ่งก็จะทำให้ประสิทธิภาพของการเผาไหม้เนี่ยดีขึ้นแล้วก็การใช้พลังงานเนี่ยเต็มเม็ดเต็มหน่วยมีมลพิษต่ำนะครับจริงๆเทคโนโลยีที่เราทำเนี่ยเราทำ total solution เลยนะครับก็คือตั้งแต่ระบบเก็บระบบลำเลียงนะครับแล้วก็ระบบการเผาไหม้นะครับปัจจุบันในเทคโนโลยีเหล่านี้มันเป็นเทคโนโลยีที่อยู่ในระดับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ทีนี้เราเนี่ยจะทำให้มันสามารถจะเข้าถึงได้ง่ายขึ้นสำหรับผู้ประกอบการไทยนะครับก็ทำให้ราคาถูกลงจุดเด่นของเทคโนโลยีนี้ก็คือว่ามันมีความสามารถในการตอบสนองต่อการใช้พลังงานเนี่ย คล้ายๆกับหัวเผาถ่านหินเลยนะครับอันนี้คืออันนี้คือจุดเด่น ก็เท่าที่ มีโอกาสได้ไป ศึกษาต่อที่ Imperial College นะครับก็รู้สึกว่า ระบบการศึกษาของเขาเนี่ย จะ ต้องพึ่งตัวเองเยอะหมายความว่า เขาจะให้เกียรติเราในการที่เราจะคิดจะทำอะไรและเสนอว่าอยากทำอะไร นะครับ เขาจะไม่ได้ กำหนดให้เราเนี่ยต้องทำอะไรหรอกแต่ว่า เขาจะให้เราไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทุกคนเนี่ยทำงานทำวิจัยกันอยู่นะครับมีการสัมมนาแลกเปลี่ยนแล้วก็ไปนั่ง observe ก็ทำให้เราเกิดไอเดีย นะครับ ในช่วงแรกๆที่ไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมี culture shock อยู่บ้างนะครับเพราะว่าระบบการเรียนในระดับปริญญาตรีของบ้านเราเนี่ยจะเป็นลักษณะของการบรรยาย บอกสอนแล้วก็ ทำข้อสอบ นะครับ แต่ว่าในระดับของ บัณฑิตศึกษาเนี่ยในในประเทศเรา ก็ก็ไปในทางนั้นแล้วล่ะแต่ว่าในต่างประเทศตอนนั้นที่อยู่ที่ Imperial เนี่ย ก็มีเขาเรียกว่าสภาพแวดล้อมที่ เอื้อให้เกิดการเรียนรู้ไปได้ด้วยตัวเอง นะครับเพราะว่า ในช่วงนั้นก็มีระบบห้องสมุดมี การเข้าถึงนะครับทรัพยากรเรื่องของคอมพิวเตอร์ในการคำนวณซึ่งซึ่งสมัยนั้นเป็นเรื่องที่ใหม่มากนะครับ แล้วก็ มีห้องปฏิบัติการมีการสัมมนาเชิญ นักวิจัยที่มีชื่อเสียงเนี่ยมาบรรยายนะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าจริงๆเราอาจจะไม่ต้องถึงขนาดว่า strict กับ scope งานวิจัยที่ตัวเอง ทำวิจัยมาตอนเรียนหนังสือนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผม ทำวิจัยมาเนี่ย ก็เป็นบริบทหรือเป็นความจำเป็นของประเทศที่เราไปอยู่นะครับเพื่อที่จะทำงานวิจัยเพื่อให้ศึกษาเพื่อให้ได้ปริญญาแต่ว่า เราอาจจะมีเพื่อนมี พี่น้องที่อยู่ในเครือข่ายวิจัยด้วยกันเนี่ยที่เราสามารถจะใช้ทักษะความรู้ของเราเนี่ยช่วยเขาได้นะครับ ทำให้ สิ่งที่ เราทำเนี่ยณวันหนึ่งเนี่ย ความรู้หรือ โอกาสที่เราได้ไปช่วยงานของเพื่อนๆที่เป็นเครือข่ายนักวิจัยร่วมกันเนี่ย เราสามารถที่จะเอาความรู้เหล่านั้นมาใช้ประโยชน์ในงานวิจัยของเราได้นะครับเมื่อผมมองย้อนกลับไปเนี่ย ก็พบว่าสิ่งที่เราทำวิจัยไปเนี่ย บางอย่างถึงแม้จะไม่ใช่ เราเป็นผู้ lead แต่ว่าเราเนี่ยใช้ความรู้ของเราในการ support งานวิจัยของของเพื่อนที่อยู่ในเครือข่ายร่วมกันเนี่ย ก็จะสามารถที่ทำให้งานวิจัยของเราประสบความสำเร็จได้เช่นกันเพราะว่าในหนึ่งงานที่เรา ทำวิจัยไปเนี่ยมันประกอบด้วย ความรู้ทักษะหรือข้อมูลที่เราได้จากการร่วมมือเป็นเครือข่ายวิจัยกับหน่วยงานอื่นด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น ผมคิดว่า สิ่งหนึ่งที่ที่เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้งานวิจัยมันสำเร็จก็คือการที่เรามีเพื่อนนะครับร่วมวิจัยอยู่ด้วยกัน นะครับมีมีข้อมูลมีองค์ความรู้อะไรที่เป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์กับเพื่อนนักวิจัยเนี่ยแล้วก็แชร์กันในการประชุมต้องขอขอบคุณทาง สถาบันนะครับก็คิดว่าที่มีโอกาสได้มาถึงตรงจุดๆนี้ที่ได้มีโอกาสทำงานวิจัยมีการ ร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรมมากมายแล้วได้รับทุนตั้งแต่ จบการศึกษามานะครับแล้วก็มาทำงานวิจัยต่อเนื่องเนี่ย ก็ต้องขอบคุณทุกๆฝ่ายนะครับลูกศิษย์ลูกหานะครับอาจารย์ที่ได้มีโอกาสที่ที่ได้ให้โอกาส นะครับ แล้วแล้วก็แน่นอนเรื่องของโอกาสที่เราได้มีความเชื่อมโยงกับภาคอุตสาหกรรมเนี่ยก็เพราะว่าเรามีโอกาสได้ไปทำงานที่ สภาวิชาชีพหน่วยงานต่างๆซึ่งก็เป็น ช่องทางที่คณาจารย์ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้ได้เคยทำงานเนี่ยได้มีให้โอกาสได้ได้ไปทำให้ให้ผมได้ไปทำงานนะครับทั้งทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ก็ประกอบกันขึ้นมากลายเป็น จุดที่เราสามารถที่จะยืนอยู่ได้นะ ตรงนี้แล้วก็จะได้ทำงานต่อไปแล้วก็จะได้ให้โอกาสกับลูกศิษย์ ต่อๆไปด้วยนะครับ อย่างที่ผมได้รับโอกาสมา